รือดังจากอุบลราชธานีเจอกับพญาออกมาแล้ว
ออกมาแล้วครับพี่น้องจับตากันดูให้ดีครับพี่น้องชาวอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์น้ำแตกกระจุกกระจายเปิดมา30ไปผายเลย30ไปผายแรกมาดูซิว่าจะเป็นยังไงในเมื่อล่องน้ำแดงเรือไม่ธรรมดาธิดากระดิ่งทองบอกว่าวันนี้ชนะมาเยอะแพ้มาแค่เที่ยวเดียวเท่านั้นมาดูซิว่าจะเป็นยังไงในเมื่อมาเจอก้างขวางคอที่ต้องบอกว่าเป็นก้างขวางคอชิ้นโตแล้วก็ฟอร์มดีเหลือเกินกับพี่น้องบ้านลงแดงตำบลด่านอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษในนามของหงฟ้ามหาราชผู้ใหญ่อำนวยสามุโดนนำทีมมาดูซิว่าจะเป็นยังไงในเมื่อหงฟ้ามหาราชเที่ยวนี้ต้องมาเจอธิดากระดิ่งทองของพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีเริ่มหนีเริ่มพายเริ่มปีเริ่มจี้กันมากระดิ่งทองกอดแล้ว
เอาละครับกระแสลมขึ้นน้ำแรงล่องน้ำแดงในนามว่าธิดากระดิ่งทองเจอกระดูกชิ้นโตซะแล้วเมื่อล่องน้ำน้ำเงินเรือดีเรือดังจากจังหวัดศรีสะเกษในนามว่าหงฟ้ามหาราชดูใช่ไหมล่องน้ำน้ำเงินล่องน้ำน้ำเงินหงฟ้ามหาราชกระจายภายแรงแซงหนีมาดูใช่ไหมล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงกระดิ่งทองจะทำได้หรือไม่ได
ได้ไม่ได้ไม่รู้เพราะว่าต้องมาอยู่ช่วงระยะท้ายๆช่วงระยะท้ายๆเอาเลยเว้ยหงฟ้ามหาราชว่าเริ่มชิกหนีมาเริ่มชิกหนีมาว่าแล้วกระดิ่งทองกระดิ่งทองฮึดสู้มาหงฟ้ามหาราชรู้ตัวว่าได้เปรียบครับปลดไปพายไหลเข้าเส้น
้ ใช่
ชัย
สุดยอดครับ
เรือเข้าเส้นชัยครับกรรมการตัดสินร่องน้ำน้ำเงินครับ หงฟ้ามหาราชร่องน้ำน้ำเงินหงฟ้ามหาราช เป็นเรือชนะครับ ต่อไปเป็นการสายน้ำนะครับ